มาครับมื้อนี้วันพฤหัสนะครับ วันทำงาน มื้อสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับคำแรกนี่ผมก็สิมาเสนอเมนูซีดซาดซีดซาดนะครับ เป็นเมนูหมูมะนาวนะครับ อันนี้หมูครับมือผมล้างสะอาดเลยครับจับ หมูเป็น สันสะโพกนะครับเป็นส่วนที่นุ่มแห้งนะครับผมก็ได้ลวก นะครับลวก พอสุกนะครับอย่าลวกแห้งนะครับลวกผมลวกพอประมาณนี้ครับลวกพอตา อันนั้นอย่าให้มันแข็งกระด้างนี่ครับเดี๋ยวฉีกเบิ่งกระไดเนี่ยข้างในก็จะเป็นจังซี่ออกชมพูชมพูเนี่ยหน่อยนึงเนี่ยครับ ขันสุกแห้งมันสิกระด้างครับเนี่ย ก็ได้ ลวกไว้แล้วนะครับ อันนี้ในส่วนของ สันสะโพกหมู นะครับ เมนูหมูมะนาวก็เป็นเมนูซีดซาดซีดซาดนะครับ บัดนี้ก็ สีมาเฮ็ดน้ำยำมันนะครับอันดับแรกเลยก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยกระเทียมตำ ที่จริงเขาเอาไปปั่นเอาผมไม่มีเครื่องปั่นนะครับก็เลยตำเอาแบบโบราณโบราณนี่แหละครับนี่ครับกระเทียมใบบักกูดซอยครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ หอมแดงแล้วก็พริก ตำ คือกันนะครับ ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายนะครับ อืมบัดนี้ก็นี่เรียกพระเอกมันนี่ครับบักนาวครับเป็นบักนาวแป้นนะครับบีบใส่สดๆเลย เปรี้ยวๆใส่หลายๆเลยบักนาว หนึ่งเปียง สองซีก สามซีก สี่ซีกว้ายสีจัดสีจัดเลยบาดนี่พี่น้องเลยทีนี้ก็ใส่ สะระแหน่เข้าไปเนี่ยจักหน่อยก็ได้ สะระแหน่เข้าไปบาดนี้ก็ นี่เลยครับ น้ำตาลจักหน่อยจักสองสามก้อน นะครับเปรี้ยวหวานนะครับ อืมบาดนี้ก็บนี่ครับ น้ำปลาแท้ครับ ใส่น้ำปลาเข้าไป น้ำปลาอืม บัดนี้ก็ใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม นะครับ ใส่เข้าไป พอบัดนี้ก็ใส่ อูมามิผู้ใดบ่มักผงชูรสก็บ่ต้องใส่นะครับ อันนี้ผมก็สิใส่ไปมันสิได้กลมกล่อมพอบัดนี้ก็ ผมก็สิคน ให้น้ำตาลมันละลาย นะครับบี้บี้มันครับบี้เข้าไป บี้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 นี่ครับ อืมหอมเปรี้ยวมันหอดพี่เลย หอมอีหลี หอมใบบักกูดหอมพวกกระเทียม หอมแดง บักนาวนี่ครับจำนี่ครับ นี่ครับน้ำบัดที่นี้ก็สิใส่น้ำซุปลงไปใช่ไหมน้ำซุปกับน้ำซุปที่ผมลวกหมูนี่แหละครับ ใส่ลงไปสัก เอาสักสองช้อนไป อืมพอ นี่ครับ อื อสีสัน ครับ อืมบัดนี้ก็มาจัดจานเลยครับ นี่ครับมาจัดจาน นี่ โอ้ยเบิ่งข่าวทางการเมืองก็ ปวดหัว จักอีหยังดอกครับประเทศไทยอย่าไปสนใจเลยครับ บ่คือนี่ครับมาเฮ็ดอาหารเฮ็ดกับข้าวกินแซ่บๆดีกว่าครับบัดนี้ผมก็สิจัดหมูลงไปก็สิ นั่นเลยใส่มือวางลงไปเลยปึ๊บ ใส่ลงไปเต็มจานไปเลยผมจัดจานไปเรียบร้อยแล้วนี่ ครับ หมูลงไป เต็มเลยเนี่ย ใส่ลงไปเต็มจานเลย อืม ปึ๊บทีนี้เขาก็ นี่ครับอันนี้พริกขี้หนู นะครับพริกขี้หนูเอาไปมื้อนี้ก็ได้นี่ สวยงามนี่ อืมจัดจาน บัดนี้ก็เอาน้ำยำของเฮานี่ครับเดี๋ยวเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี่ราดลงไป คนเนี่ยจังหน่อยก็ได้นี่มนุษย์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 คนเข้าไปมนุษย์ กระซวกหนึ่งทัพพีปุ๊บ สองทัพพีปุ๊บ โอ้ สามทัพพีปุ๊บ หมดเลย ปุ๊บ อ่านี่ เบิ่ง ปัดโธ่เบิ่งครับ สีสันแหมบัดนี้ก็ กินกับเครื่องเคียงก็สิมีนี่ครับ ก็สิมีกะหล่ำปีซอยนี่ครับผมก็ซอยไปแล้วอยู่ข้างล่างนี่ครับแล้วก็มีสะระแหน่ครับ มีกระเทียมซอยนะครับ มีพริกขี้หนูนี่ครับ มี ตั้งโอนะครับมีก้านคะน้าครับ ก้านคะน้าอยู่มื้อนี้เดี๋ยวผมสิมาลองกินเบิ่งจักคำหนึ่ง นะครับ ว่ามันสิแซ่บ บ่นะครับลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งเบิ่ง คำแรกนะครับก็สิเอาอันใดก่อนนี่ เอาน้ำยำมันใส่ก่อนก็ได้ มันนี่หมูมะนาว นะครับหมูตอนหนึ่งตอนใหญ่ๆไปเลยนี่ นี่ แล้วก็ใส่ กระเทียม นะครับ ลองเบิ่งคำแรก ใส่เปปเปอร์มินต์ หรือใบสะระแหน่นะครับแล้วก็กันคะน้า กันคะน้ากินตามหลังที่มึงครับคำแรกบรรจุปุ๊บ อืม ครบรส กำจะก้อนคะน้า อืม พริกขี้หนู อืมเผ็ด อืม มันก็อืมครับ กะหล่ำซอย อืม ต้องอูกับน้ำจิ้มมันหน่อย ต้องอู อืม อืม รสชาติก็สิเป็นแบบเปรี้ยว เค็ม ไปเริ่มหวาน นะครับ เอามาข้าวที่สองผมกินกับข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวปั่นขนาดนี้ นี่คือมันปั่นแบบไงเลย อืม นี่ข้าวเหนียว ลองกินข้าวเหนียวมึง ปั่นหนึ่งกินแบบลูกทุ่งเลยนะครับจัดกินเลยแบบลูกทุ่งอ่ะ เขากินไปสิเลยมันแซ่บอืม กินกับข้าวเหนียวครับนี่ครับ กินกับข้าวเหนียวคำแรกหนึ่งสองสามจุอืม กระเทียม ไม่ได้กาพยาธิครับ ลดความดันได้ กินไปอืม ใบเปปเปอร์มินต์อืม กระลำด้วยแยกไป ด้วย แล้วก็แกงขนาดเขากันขนาดนี้ครับ หลังอืมอืม อืมเต็มปากเต็มคำจริงหาย แล้วก็ไม่นุ่นหรือร่องมึงครับอืม อืม หมูมะนาว เมนูยังไงถึงขวดจับเลย นะครับ อีกคำหนึ่งครับพี่น้อง อ่า อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม คือจัดผมกินก็ข้าวเหนียวก็ได้นะครับ ลองให้กินมั้งครับเดี๋ยวครับแม่เนี่ย ขอเสนอเลยเยี่ยมแห้ง กินก็ข้าวเหนียว อีกคำหนึ่ง อืมกระเทียมมาพริก เออเชื่อจัดนี่ครับ เปปเปอร์มินต์ใส่เข้าไป หนึ่งดอกอ้าว ครับครับ ไม่รู้เรื่อง กินมังก็เหรอครับนะครับ ลองให้กินมั้งนะครับเจ้าครับหมูมะนาวครับ สไตล์บ้านหนึ่ง